สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกๆท่านส้มฉุนนิยายเสียงมาแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะส้มฉุนจะมาอ่านนิยายเรื่องแค้นร้ายยัยโรคจิตเป็นงานเขียนของอีแย้มท่านผู้ฟังทุกท่านที่สนใจอ่านฉบับเต็มนิยายเรื่องแค้นร้ายยัยโรคจิตสามารถหาอ่านได้ที่ทันบลัย .com หรือจะดาวน์โหลดได้ตามลิงก์ที่ส้มฉุนแปะไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะและท่านผู้ฟังทุกท่านยังสามารถติดตามอ่านนิยายเรื่องใหม่ๆของอีแย้มได้ที่เพจ Facebook นิยายของอีแย้มพร้อมกันหรือยังคะเชิญติดตามรับฟังค่ะนิยายเสียงเรื่องแค้นร้ายยัยโรคจิตตอนที่ 28 นิพนธ์โดนแล้วล่ะ ชายร่างยักษ์ทั้ง3คนเดินปรีเข้ามาหานิพนธ์ก่อนที่จะช่วยกันรุมฉีกเสื้อผ้าของเขาออกอย่างอุกอาจปล่อยนะปล่อยนะเว้ยปล่อยฉันนิพนธ์ร้องเสียงหลงเขาพยายามดิ้นรนเอาตัวรอดทักษะการเอาตัวรอดของกาดเก่าที่เป็นกาดให้กับมาเฟียใหญ่ในอดีตหายไปจนหมดสิ้นเหลือเพียงแต่ความกลัวอยู่ในขณะนี้ชายทั้งสามคนไม่ตอบอะไรได้แต่เพียงหัวเราะออกมาเมื่อเห็นท่าทีหวาดกลัวของเหยื่อตรงหน้าปล่อยฉันบอกให้ปล่อยนิพนธ์พยายามดิ้นหนีแต่ก็ไม่เป็นผลพวกมันสองคนล็อกทั้งตัวและขาของเขาเอาไว้เหลือเพียงอีกหนึ่งคนที่ตอนนี้พยายามถอดเข็มขัดและกางเกงของเขาออกเสียงปลดหัวเข็มขัดและเสียงรูดซิปของกางเกงทำให้นิพนธ์ถึงกับหน้าซีดเผือกพวกแก จะทำอะไรนิพนธ์ถามชายที่กำลังค่อยๆถอดกางเกงของเขาออกด้วยน้ำเสียงที่สั่นอย่างเห็นได้ชัดพวกฉันก็จะทำให้แกได้รู้ซึ้งถึงรสชาติของความเจ็บปวดไงล่ะโอ๊ยไอ้บ้าไอ้พวกบ้านิพนธ์ร้องโอดโอยเมื่อตัวของเขาถูกผลักให้หันหน้าติดกับกำแพงห้องก่อนที่ชายคนดังกล่าวจะงัดเอาท่อนเอ็นขนาดเขื่องของตัวเองออกมาและเสียบเข้าไปจนสุดแรงจนทำให้พื้นที่ที่ไม่เคยมีใครลุกล้ำเข้ามาก่อนถึงกับฉีกขาดเป็นไงรู้สึกดีไหมล่ะชายฉกรรจ์คนแรกเอื้อมมือไปบีบที่กรามของนิพนธ์พร้อมกับเริ่มกระแทกเข้าอย่างแรงปล่อยปล่อยฉันนะนิพนธ์พยายามพูดให้อีกฝ่ายตรงข้ามปล่อยตนเองเพราะตอนนี้เขารู้สึกเจ็บและขยะแขยงตัวเองที่ต้องมาเจออะไรแบบนี้ จะให้พวกฉันปล่อยเหรอได้สิ ชายคนที่ขยับแนบชิดกับร่างของนิพนธ์พูดขึ้นข้างๆหูของเขาเบาๆแต่ต้องหลังจากที่พวกฉันเสร็จกามกิจจากตัวของแกจนหนำใจแล้วนะชายคนที่ยืนซ้อนอยู่ด้านหลังของนิพนธ์พูดขึ้นก่อนที่เขาจะจับตรงเอวสอบของนิพนธ์แล้วเร่งกระแทกอย่างเมามันโอ๊ยไอ้บ้าปล่อยปล่อยฉันเดี๋ยวนี้แรงกระแทกจากทางด้านหลังทำให้นิพนธ์ถึงกับตัวสั่นคลอนแต่เขาก็ไม่วายก้มด่าและขอร้องให้คนพวกนี้ปล่อยเขาไป โอ๊ย โคตรแน่น โอ๊ย ฉันเจ็บ ฉันเจ็บ ปล่อยฉัน ไอ้พวกบ้า พูดมาก ขัดจังหวะ เฮ้ย เอาเข็มขัดมาสิ ชายฉกรรจ์ที่กำลังขยับเนิบนาบอยู่ที่ประตูหลังของนิพนธ์เอ่ยเสียงเข้ม จากนั้นชายฉกรรจ์ที่จับแขนของนิพนธ์อยู่ก็หยิบเข็มขัดส่งให้กับเขา นิพนธ์ตัวสั่นมากขึ้นกว่าเดิมเมื่อชายคนนั้นใช้เข็มขัดที่รัดคอของเขาเอาไว้แน่น ก่อนที่จะออกแรงดึงสายเข็มขัดไปทางด้านหลัง จากนั้นก็ถาโถมแรงกายใส่ร่างของเขาไม่หยุดหย่อน ชายคนหนึ่งใช้มัจจุราชจ่อหัวของนิพนธ์ยิ่งทำให้เขาตัวสั่นมากกว่าเดิม เขาเริ่มจะขาดอากาศหายใจเมื่อโดนแรงดึงสายเข็มขัดจากทางด้านหลัง ใช้ปากกับมัน ชายคนนั้นพูดขึ้น พร้อมกับเอามัจจุราชกดที่หัวของนิพนธ์แรงๆ เพื่อให้เขาใช้ปากกับตรงนั้นของเขา ไม่ ฉันไม่ทำ นิพนธ์ส่ายหน้าหนี ถ้าแกไม่ทำ หัวของแกกระจุยแน่ ชายคนนั้นเอ่ยด้วยน้ำเสียงเหี้ยมเกรียม นิพนธ์ใช้มือข้างหนึ่งที่เป็นอิสระ ค่อยๆปลดซิปกางเกงของชายคนดังกล่าวออก ก่อนที่เขาจะล้วงเข้าไปด้านใน และควักแก่นที่ขยายใหญ่โตออกมาสู่ด้านนอก อมมัน อมมันเร็วๆ ชายคนดังกล่าวเอากระบอกมัจจุราชกดเข้าไปที่ศีรษะของนิพนธ์เพื่อเป็นการกดดัน นิพนธ์มองปลายมัจจุราชที่จ่อหัวของตัวเองอย่างหวาดกลัว ก่อนที่เขาจะค่อยๆเอื้อมมือของเขาไปกอบกุมแก่นกาย จากนั้นก็เริ่มใช้ปากกับมัน ถึงแม้ว่าเขาจะรังเกียจ แต่เขาก็ไม่สามารถห้ามได้เลย เมื่อมัจจุราชสีดำกดหัวของเขาเอาไว้ เขารังเกียจสัมผัสของชายทั้งสอง แต่เขาก็ยังไม่อยากตาย ชายฉกรรจ์คนที่สองครางออกมาเบาๆ เมื่อมีปลายลิ้นที่เปียกชุ่มไปด้วยน้ำลาย สัมผัสกับปลายแก่นของเขา ตอนนี้นิพนธ์โดนชายฉกรรจ์ทั้งสองคนกระแทกเข้าออกทั้งประตูหลังและปากของเขาอย่างสุดแสนจะเมามัน แน่นดีจริงๆ ชายฉกรรจ์คนแรกที่กระแทกอยู่ทางด้านหลัง เอ่ยชมด้วยน้ำเสียงสุดสยิว พวกแกสองคนสนุกกันแล้ว ตอนนี้ก็ถึงคิวของฉันบ้างแล้วกัน ชายฉกรรจ์คนที่สามพูดขึ้น ก่อนที่จะควักของตัวเองออกมา แล้วดึงมือของนิพนธ์มารูดของเขา แรงๆเลย ฉันชอบ ชายฉกรรจ์คนที่สามจับมือของนิพนธ์ให้รูดแก่นของตัวเองอย่างรวดเร็ว จนเขาต้องร้องออกมาด้วยความเสียว ชายคนแรกฟาดมือลงบนก้นขาวๆของนิพนธ์อย่างหนัก แรงตีฝ่ามือชายที่ไม่เบานักทำให้นิพนธ์เจ็บจนเผลอขมิบ ดี ดี ดีมาก ขมิบแบบนี้เสียวใช่ไหมล่ะ ชายคนแรกออกแรงดึงปลายเข็มขัด จนนิพนธ์ต้องหันหน้าออกมาตามแรงดึง จนทำให้ปากของเขาหลุดออกจากแก่นของชายคนที่สอง นิพนธ์ไม่โต้ตอบได้แต่ส่งเสียงอู้อี้อยู่ภายในลำคอแค่เพียงเท่านั้นจะหันไปไหนล่ะมาอมของฉันต่อชายคนที่สองจับใบหน้าของนิพนธ์ให้หันกลับมาที่เดิมก่อนที่จะกระแทกแก่นของตัวเองเข้าไปในปากของนิพนธ์อีกครั้งชายคนที่กระแทกอยู่ทางด้านหลังเงยหน้าขึ้นพร้อมกับร้องครางออกมาด้วยความเสียวและเกร็งไปทางร่างจนเผลอดึงปลายเข็มขัดจนทำให้สายเข็มขัดที่รัดอยู่ที่คอของนิพนธ์แน่นขึ้นไปอีกจนเขาต้องคายแก่นกายของคนที่สองออกมาเพื่อสูดอากาศหายใจเข้าไปทางปากแต่เขาก็หายใจได้เพียงไม่นานเมื่อปากของเขาก็โดนกระแทกเข้ามาอีกครั้ง อย่างนั้นขมิบอีกฉันใกล้จะเสร็จแล้วชายคนที่อยู่ด้านหลังเร่งกระแทกจนในที่สุดเขาก็กระตุกเกร็งปลดปล่อยน้ำสีขาวขุ่นเข้าไปในตัวของนิพนธ์ทุกหยาดหยดก่อนที่จะถอดแก่นกายของเขาออกมาคราวนี้ก็ถึงตาฉันละชายคนที่สองถอดแก่นกายที่เปียกชุ่มไปด้วยน้ำลายออกจากปากของนิพนธ์ก่อนที่เขาจะเดินอ้อมไปทางด้านหลังแล้วจับแก่นของตัวเองเสียบเข้าไปในร่างของนิพนธ์อีกครั้งเสียงที่ดังขึ้นของนิพนธ์บ่งบอกได้ว่าเขาทั้งเจ็บและเสียวแต่มันไม่ได้เจ็บเหมือนกับที่โดนกับคนแรกเพราะว่าน้ำรักของชายคนแรกช่วยเขาคลายความเจ็บปวดลงได้บ้างแบบนี้ดีดีมากแสดงว่าแกก็มีอารมณ์ร่วมกับพวกฉันแล้วใช่ไหมล่ะชายคนที่สองเอ่ยถามพร้อมกับดึงปลายเข็มขัดอย่างแรงจนนิพนธ์ต้องเอนตัวตามไปด้านหลังก่อนที่เขาจะเริ่มขยับเข้าออกอย่างช้าๆไม่ฉันไม่มีอารมณ์ร่วมกับคนอย่างพวกแกหรอกนิพนธ์ปฏิเสธเสียงแข็งถึงเขาจะมีอารมณ์ร่วมอยู่บ้างแต่นี่ไม่ใช่ทางที่เขาต้องการเขาชอบผู้หญิงเขาไม่ได้ชอบผู้ชายและอีกอย่างเขาก็ถูกกระทำด้วยความไม่เต็มใจแต่ไอ้นี่ของแกมันกำลังปฏิบัติสวนทางกับคำพูดของแกอยู่นะชายคนที่สองคว้าหมับเข้าที่แก่นของนิพนธ์ที่ตอนนี้กำลังผงาดอยู่ตรงหน้าพร้อมกับบีบเค้นอย่างสนุกมือไม่ไอ้พวกบ้าไอ้บ้า บ้าบ้างั้นหรืองั้นแกก็มาเป็นเมียพวกบ้าอย่างพวกฉันก็แล้วกันนะชายคนที่สองบีบเข้าที่คอของนิพนธ์อย่างสุดแรงก่อนที่เขาจะเร่งกระแทกเข้าออกอย่างบ้าคลั่งเหมือนกับโกรธใครมาเลือดที่หยุดไหลไปแล้วกลับไหลออกมาอีกครั้งเมื่อถูกกระแทกอย่างรุนแรงเนื้อตัวของนิพนธ์สั่นเครือตามแรงกระแทกมันทั้งเจ็บและจุกจนเขาต้องร้องโอดโอยเจ็บฉันเจ็บโอ้ยเดี๋ยวแกได้เจ็บกว่านี้แน่ไอ้ตัวดีชายคนแรกถอดเข็มขัดของตัวเองออกก่อนที่จะเอามาพันไว้ที่มือให้เหลือแต่ส่วนปลายที่มีความยาวก่อนที่เขาจะเป็นคนส่งซิกให้ชายคนที่สองและที่สามตรึงตัวของนิพนธ์เอาไว้พวกแก พวกแกพวกแกคิดจะทำอะไรนิพนธ์ถามเสียงสั่นพลางมองเข็มขัดที่อยู่ในมือของคนตรงหน้าก็ทำอะไร ที่มันเร้าใจขึ้นกว่าเดิมไงล่ะ จบเสียงของชายคนแรก ร่างของนิพนธ์ก็ถูกฟาดด้วยเข็มขัดหนังลงมาอย่างแรง จนทำให้เนื้อหนังที่ถูกฟาดเกิดเป็นรอยแดงอย่างเห็นได้ชัด โอ๊ย ไอ้พวกบ้า ไอ้นรก ไอ้พวกบ้า ไอ้นรกส่งมาเกิด ฉันไปทำอะไรให้พวกแกฮะ ถึงตอนนี้ไม่มีแม้แต่ความเสียวหลงเหลืออยู่แล้ว ถึงแม้ว่าประตูหลังของเขากำลังจะถูกชายคนที่สองกระแทกอย่างเมามัน มันมีแต่ความเจ็บที่เกิดขึ้นจากเข็มขัดหนังฟาดลงที่หน้าอกอย่างเต็มแรง อีกไม่นานเดี๋ยวแกก็จะได้รู้ แต่ตอนนี้เตรียมตัวให้ดีเถอะนะ ไอ้พวกบ้า ไอ้พวกนรกส่งมาเกิด ถ้าพวกฉันนรกส่งมาเกิด แกมันก็โคตรพ่อโคตรแม่ยมพบาลที่ผัวส่งมาเกิดละสิ ชายคนแรกทั้งก้มด่าทั้งฟาดเข็มขัดหนังลงบนตามเนื้อตามตัวของนิพนธ์จนตอนนี้ตามเนื้อตัวด้านหน้าของนิพนธ์นั้นแดงเถือกไปเป็นแถบๆบางแห่งถึงกับเลือดซิบๆออกมาด้วยแรงฟาด ส่วนทางด้านหลังของนิพนธ์ตอนนี้มีชายสองคนที่กระแทกเข้าออกด้วยความรุนแรง เพราะตอนนี้เขากำลังจะเสร็จอีกในไม่ช้า ฟาดมันอีก ฉันกำลังจะเสร็จ เร็ว เร็วเร็ว ชายคนที่สองบอกชายคนแรก เพราะยิ่งร่างของนิพนธ์ถูกฟาดมากขึ้นเท่าไหร่ ร่างของนิพนธ์ก็จะขมิบจนเขาเสียวมากขึ้นเท่านั้น และนี่ก็เป็นสาเหตุที่เขาต้องการให้ร่างกายของนิพนธ์ถูกฟาดต่อไป ดูเหมือนว่าเพื่อนฉันจะชอบที่แกโดนฟาดแล้วล่ะ ชายคนแรกพูดเพียงเท่านั้น ก่อนที่เขาจะลงมือฟาดเข็มขัดลงบนตัวของนิพนธ์อีก โอ๊ย พวกแก พวกแกมันโรคจิต นิพนธ์โพล่งออกมาด้วยความเดือดดาล เพราะยิ่งเขาได้ยินสิ่งที่พวกสามคนนี้พูด มันยิ่งทำให้เขารู้ได้ทันทีว่าคนพวกนี้จิตไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน พวกฉันน่ะแค่จิตเล็กๆนะ ถ้าแกได้เจอกับคนที่จิตมากกว่าพวกฉันเมื่อไหร่ วันนั้นแหละ แกอาจจะไม่รอด ชายคนแรกจิกผมของนิพนธ์ให้เงยหน้าขึ้น ก่อนที่เขาจะก้มลงมาและกระซิบที่ข้างหูของนิพนธ์เบาๆ และแกเตรียมตัวไว้ได้เลย เพราะอีกไม่นาน แกก็จะได้เจอ เข็มขัดหนังที่อยู่ในมือของชายคนแรกถูกฟาดลงบนตัวของนิพนธ์อีกสองครั้ง ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกันกับชายคนที่สองกระแทกแก่นกายจนสุดแรง ก่อนที่เขาจะปล่อยน้ำสีขาวขุ่นเข้าไปในตัวของนิพนธ์เหมือนกับชายคนแรก ก่อนที่เขาจะถอดแขนกายออกมาแล้วผลักร่างของนิพนธ์ให้ล้มลงไปกับพื้นที่มีเศษดินและเศษฝุ่นเต็มไปหมด ร่างของนิพนธ์ที่ไม่มีแม้แต่เสื้อผ้านอนอยู่บนพื้นปูนอย่างคนไร้เรี่ยวแรง ตามเนื้อตามตัวของเขาแดงเถือกจากรอยฟาดของเข็มขัด เขามองไปที่ด้านบนก็เห็นผู้ชายสามคนกำลังยืนล้อมตัวของเขาอยู่ หมดแรงแล้วเหรอ ยังเหลือเพื่อนของฉันอีกคนนะ ชายคนที่สองนั่งลงยองๆก่อนที่เขาจะพยักหน้าไปยังชายคนที่สามที่ตอนนี้กำลังชักรูดแก่นกายอย่างเมามันโดยที่สายตาของเขานั้นจ้องมองมายังร่างของนิพนธ์ด้วยสายตาที่อยากจะกลืนกินจบตอนที่ 28 นิพนธ์โดนแล้วล่ะเรามาต่อตอนที่ 29 กันเลยนะคะในนิยายเสียงเรื่องแค้นร้ายยัยโรคจิตตอนที่ 29 ไม่สาแก่ใจ หมดแรงแล้วเหรอยังเหลือเพื่อนของฉันอีกคนนะชายคนที่สองนั่งยองๆก่อนที่เขาจะพยักหน้าไปยังชายคนที่สามที่ตอนนี้กำลังชักรูดแก่นกายอย่างเมามันโดยที่มีสายตาของชายคนนั้นจ้องมองมาที่นิพนธ์ด้วยสายตาที่แทบจะกลืนกินไปทั้งตัวปล่อยปล่อยฉันไปเถอะนะเมื่อสิ้นหวังนิพนธ์ถึงกับต้องยกมือไหว้เพื่อขอความเห็นใจโทษทีว่าพวกฉันไม่ใช่คนที่จะมาตัดสินชายคนแรกพูดขึ้นก่อนที่เขาจะหยิบโทรศัพท์มือถือแล้วกดไปที่โหมดถ่ายวิดีโอกดบันทึกแล้วยื่นเข้าไปใกล้ๆเพื่อที่จะได้เห็นใบหน้าและร่างกายของนิพนธ์ได้อย่างชัดเจนเรามามีความสุขด้วยกันดีกว่านะชายคนที่สามที่กำลังชักรูดแก่นกายของตัวเองนั่งคุกเข่าลงวางขาของนิพนธ์ก่อนที่เขาจะค่อยๆสอดใส่เข้าไปจนมิดด้ามชายคนที่สามไม่รอช้าเริ่มกระแทกโดยทันทีนิพนธ์ได้แต่นอนแน่นิ่งยอมรับในชะตากรรมที่กำลังเกิดขึ้นอย่างจำยอมเอาผู้ชายมันฟินอย่างนี้นี่เองชายคนที่สามพูดด้วยน้ำเสียงกระเสาเอวสอบของเขาก็ยังคงกระแทกอย่างไม่หยุดหย่อนลืมตาขึ้นมาหน่อยสิพ่อพระเอกชายที่ถือโทรศัพท์มือถืออยู่พูดขึ้นเมื่อเห็นว่าคนที่เป็นเหยื่อในครั้งนี้เอาแต่หลับตาและนอนแน่นิ่งเหมือนกับหมดอาลัยตายอยากแกพวกแกพวกแกทำแบบนี้กับฉันทำไมฉันไปทำอะไรให้กับพวกแกคำถามนี้ถามขึ้นอีกครั้งเขาไม่รู้เลยว่าเขาเคยไปทำอะไรกับคนพวกนี้หน้าของพวกมันเขาก็ไม่เคยเจออีกไม่นานเดี๋ยวแกก็จะรู้เองแหละชายคนดังกล่าวพูดแค่นั้นก่อนที่เขาจะย้ายโทรศัพท์มือถือจากใบหน้าของนิพนธ์ไปยังช่องทางรักที่มีท่อนเอ็นท่อนหนึ่งขยับเข้าออกอยู่มีอารมณ์ร่วมหน่อยสิจ๊ะที่รักจะได้กลับบ้านไวๆไงชายคนที่ถือกล้องอยู่พูดกับนิพนธ์เบาๆก่อนที่เขาจะเบี่ยงโทรศัพท์มาที่ใบหน้าของนิพนธ์อีกครั้งพวกแกจะทำอะไรก็รีบทำทำเสียเถอะแล้วปล่อยฉันไปสักทีเขาได้แต่หลับตาแน่นิ่งไม่อยากมองภาพอุบาทที่อยู่ตรงหน้าไม่อยากแม้แต่จะได้ยินเสียงพวกนั้นเขาภาวนาขอให้เหตุการณ์เลวร้ายนี้เป็นแค่ความฝันแต่มันคงไม่ใช่เพราะเขาสัมผัสได้ถึงแรงกระแทกที่มีอยู่และครู่ต่อมาเขาก็สัมผัสได้อีกครั้งด้วยความเหนียวเหนอะของน้ำกามที่พุ่งเข้ามาในตัวของเขาจากชายคนที่สาม นิพนธ์ลืมตาขึ้นมาเมื่อชายคนสุดท้ายถอดแก่นกายของมันออกจากตัวของเขา เขามองชายทั้งสามคนที่ยืนฉีกยิ้มมองมาที่เขาเหมือนตัวตลกในคลิปถึงแกไม่ครางออกมาแต่มันก็ทำให้พวกฉันมีอารมณ์เป็นบ้าเลยชายคนแรกบันทึกคลิปลงในโทรศัพท์ก่อนที่จะเอาโทรศัพท์เครื่องนั้นใส่ไว้ในกางเกงตามเดิมจริงด้วยว่าแค่เห็นฉันก็อยากจะเข้าไปเสียบอีกครั้งชายคนที่สองพูดพร้อมกับเลียริมฝีปากตัวเองเบาๆพลางมองไปทางร่างกายของนิพนธ์ที่นอนอยู่บนพื้นแต่น่าเสียดายวันนี้พวกฉันคงต้องพอก่อนแต่ไม่เป็นไรหรอกนะเพราะต่อไปนี้แกคงได้เจอกับพวกฉันไปอีกนานชายคนที่สามก้มลงมากระซิบที่ข้างหูของนิพนธ์ก่อนที่ชายคนนั้นจะแลบลิ้นออกมาเลียตามใบหน้าราวกับว่าใบหน้าของเขาคือขนมหวาน ไป ลุกไปใส่เสื้อผ้าเดี๋ยวพวกฉันจะไปส่งชายคนแรกหยิบเสื้อผ้าของนิพนธ์ที่วางอยู่เกลื่อนกลาดปาใส่หน้าของนิพนธ์ก่อนที่ทั้งสามคนจะเดินออกไปโดยที่ไม่แม้แต่จะหันกลับมามองร่างบอบช้ำที่นอนอยู่บนพื้นรถเก๋งคันสีดำวิ่งมาจอดที่หน้าประตูรั้วบ้านของนิพนธ์โดยที่เขาไม่ได้บอกทางแม้แต่เพียงนิดเดียวนิพนธ์มองเข้าไปในตัวบ้านที่ตอนนี้ปิดไฟมืดสนิทก่อนที่จะก้มหน้าลงมองมือของตัวเองที่วางอยู่บนหน้าตักอย่างคนทำอะไรไม่ถูกถึงบ้านแกแล้วลงไปสิชายคนแรกที่นั่งอยู่ข้างๆเขาด้านหลังคนขับพูดขึ้นเออนิพนธ์กระแทกเสียงใส่จนดังลั่นรถก่อนที่เขาจะเอื้อมมือไปคว้าเปิดประตูแต่ก็ถูกมือหนาของคนที่นั่งข้างๆคว้าเอาไว้แล้วมีมือของชายคนแรกมาคว้าไว้ที่หัวไหล่ของเขาก่อนที่ชายคนนั้นจะออกแรงบีบจนเขาต้องเบ้หน้าด้วยความเจ็บถ้าแกไม่อยากดังในเว็บหนังแกก็ควรจะรู้เอาไว้ด้วยนะว่าต้องทำตัวยังไงและเมื่อไหร่ที่แกหลุดปากพูดรับรองแกได้ดังในชั่วข้ามคืนแน่ชายคนแรกพูดด้วยน้ำเสียงเหี้ยมเกรียมนิพนธ์มองชายที่อยู่ตรงหน้าด้วยสายตาที่โกรธแค้นที่เขาไม่สามารถทำอะไรพวกมันได้เลยแถมยังต้องตกเป็นเบี้ยล่างและเป็นทาสกามของพวกมันทั้งสามคนอีกด้วยแล้วแกก็อย่าคิดจะหนีล่ะเพราะไม่งั้นผลกรรมทั้งหมดก็จะตกไปอยู่ที่ลูกและเมียของแกชายคนที่สองที่นั่งอยู่ข้างๆคนขับพูดขึ้นโดยที่เขาไม่หันมามองสีหน้าที่ซีดเผือกของนิพนธ์เลยพวกแกอย่าทำอะไรลูกกับเมียของฉันเด็ดขาดนะนิพนธ์พูดด้วยน้ำเสียงรอดไรฟันงั้นที่รักก็ทำตัวดีๆกับพวกเราสิครับลูกเมียของที่รักจะได้ปลอดภัยชายคนที่สามที่นั่งอยู่ประจำตำแหน่งคนขับพูดขึ้นโดยสายตาของเขามองอยู่ที่กระจกหลังก็ได้ฉันจะทำตามพวกแกแต่พวกแกห้ามทำอะไรลูกกับเมียของฉันเด็ดขาดนิพนธ์พูดแค่นั้นก่อนที่เขาจะเปิดประตูรถแล้วเดินลงไป และปิดประตูรถเสียงดัง เพื่อที่จะระบายความโกรธของตัวเองที่มีทั้งหมดอยู่ในตอนนี้ นิพนธ์ยืนนิ่งอยู่ที่ประตูรั้วก่อนที่เขาจะเดินเข้าไปด้านใน ทุกย่างก้าวที่เขาเดินนั้น มันเต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่คนทั้งสามมอบให้กับเขา แรงเสียดสีจากประตูหลังทำให้เขาต้องเดินเข้าไปในตัวบ้านอย่างช้าๆ เมื่อเขาก้าวเข้ามาในตัวบ้าน กวาดสายตามองไปรอบๆ ก็ไม่เจอเมียของตัวเอง เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู มันเป็นเวลา 21:45 น.นิพนธ์ขมวดคิ้วแน่นเมื่อเห็นเวลาที่ฉายอยู่บนหน้าจอ ก่อนที่เขาจะกดโทรออกไปยังเบอร์ของภรรยาสุดที่รัก แต่เสียงที่เขาได้ยินมันยิ่งทำให้หัวใจของผู้เป็นสามีแทบอยู่ไม่เป็นสุข หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ค่ะ กรุณาฝากข้อความ หัวใจที่ร้อนรุ่มของเขา มันเหมือนมีไฟที่กำลังเผาผลาญอยู่ตรงกลาง เมื่อไม่สามารถติดต่ออีกฝ่ายได้ ในหัวใจของเขาตอนนี้มีแต่ความคิดมากมายกำลังตีกันยุ่งไปหมด หัวใจของเขาในตอนนี้กำลังกลัว กลัวว่าสิ่งที่เขาคิดจะเป็นจริง คุณคงไม่ได้ไปหามันอีกหรอกนะ ใช่ไหม สิ ได้คลิปมาหรือเปล่า ร่างบางที่นั่งจิบไวน์ถามลูกน้องที่ยืนเรียงอยู่ตรงหน้า ได้มาแล้วครับหนึ่งในสามคนยื่นโทรศัพท์มือถือให้กับผู้เป็นนาย ก่อนที่ผู้เป็นนายจะรับแล้วกดเปิดดู เสียงและภาพที่อยู่ในคลิปมันทำให้เธอสะใจ เมื่อเห็นคนที่เธอเกลียดต้องมาเจอกับความเจ็บปวดกับสิ่งที่เธอมอบให้ มันคงจะต้องตามสืบแน่ๆว่าใครเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง ระวังตัวให้ดี อย่าเผลอให้มันจับได้ว่าเป็นฉัน เพราะฉันยังเล่นสนุกกับมันไม่พอ ครับ คุณเจ้าแม่ พวกนายทั้งสามไปพักได้แล้ว ครับ ชายทั้งสามคนเดินเรียงกันออกไป โดยปล่อยให้ผู้เป็นนายได้ดื่มด่ำกับไวน์ชั้นเลิศราคาแพง แค่นี้มันยังน้อยไปกับสิ่งที่พวกแกทำไว้กับฉัน เจ้าแม่กัดฟันพูด สายตาของเธอมองคนที่อยู่ในคลิปอย่างโกรธแค้น ก่อนที่เธอจะยกไวน์ที่เหลืออยู่ในแก้ว กระดกรวดเดียวจนหมด เพื่อให้ไวน์ดับความร้อนรุ่มที่สุมอยู่ในอกของเธอตอนนี้ จบตอนที่ 29 ไม่สาแก่ใจ ในนิยายเสียงเรื่องแค้นร้ายยัยโรคจิต เรามาต่อตอนที่ 30 กันเลยนะคะสำหรับตอนที่ 30 เราให้ชื่อตอนว่า คิดผิด เสียงเนื้อกระทบเนื้อที่ดังขึ้นอยู่ภายในห้องทำงานของคาสิโนแห่งนี้ นานนับหลายชั่วโมง และไม่มีทีท่าว่าจะหยุดจนกว่าคนที่อยู่ด้านบนจะพอใจ เสียงครางของชายหญิงคู่หนึ่งที่ดังอยู่ในนั้นเป็นเวลานานกลิ่นคราวคละคลุ้งจากน้ำรักของคนทั้งสองที่ร่วมกันปลดปล่อยออกมาไม่ได้ทำให้คนทั้งคู่สนใจมันเลยสักนิด เพราะตอนนี้ทั้งเธอและเขากำลังตกอยู่ในห้วงของอารมณ์กามที่ทั้งคู่กำลังร่วมกันทำผมจะเสร็จแล้วนะคุณนาย ฉันก็เหมือนกัน หลังจากที่ทั้งคู่ผลัดกันรุกผลัดกันรับเป็นเวลานาน ในที่สุดพวกเขาทั้งคู่ก็พากันจับจูงไปแตะขอบฟ้าของในค่ำคืนนี้ เสียงหอบหายใจของคนทั้งคู่หลังจากที่เสร็จกิจดังขึ้นภายในห้องทำงาน ก่อนที่ผู้จัดการคาสิโนจะค่อยๆถอดแก่นกายที่สวมเกราะป้องกันออกจากร่างของสิริช้าๆ ก่อนที่เขาจะลุกขึ้นยืนตรงหน้าเธอ เขายืนมองผลงานของตัวเองด้วยสายตาที่ยิ้มกิ่ม ไงล่ะคุณนาย โดนแค่นี้ถึงกับหอบเลยเหรอ เสร็จแล้วใช่ไหม ถ้าเสร็จแล้วฉันจะได้กลับ สิริเลือกที่จะไม่ตอบ ก่อนที่เธอจะค่อยๆพยุงตัวลุกขึ้นนั่งบนโซฟา ความเจ็บระบมจากแรงกระแทกทำให้การพยุงตัวของเธอนั้นยากลำบาก จนเธอต้องเบ้หน้า ใครว่าเสร็จล่ะ คำตอบที่ออกมาจากปากของผู้จัดการคาสิโนทำเอาสิริถึงกับหันหน้าไปมอง คุณนาย คุณนายคิดว่าการที่คุณนายให้ผมกระแทกแค่ไม่กี่ที มันจะสามารถหักกับดอกเบี้ยของเงินที่คุณนายกู้ไปได้เหรอ แก สิริได้แต่กำมือแน่นเมื่อได้ยินสิ่งที่คนตรงหน้าพูด อย่ามองผมด้วยสายตาแบบนั้นสิครับคุณนาย ผู้จัดการคาสิโนพูดขึ้นอย่างยั่วยุ เมื่อเห็นสายตาของผู้หญิงที่นั่งอยู่บนโซฟาตอนนี้กำลังมองมาที่เขาด้วยสายตาที่โกรธจัด สาบานว่าตอนนี้ถ้าเธอฆ่าเขาได้ เธอก็คงไม่รีรอที่จะฆ่าเขาไปแล้ว แก แกมันเลวจริงๆ แกมันหน้าตัวเมีย ใบหน้างามหันไปตามแรงตบ ความแรงที่ปะทะลงใบหน้าทำให้เธอได้กลิ่นคาวของเลือดที่คละคลุ้งอยู่ในปาก พูดแบบนี้กับเจ้านี่มันไม่ดีเลยนะครับคุณนาย ผู้จัดการคาสิโนเอื้อมมือมาจับกรอบหน้าของสิริก่อนที่เขาจะออกแรงบีบจนกรามของเธอแทบหัก แต่สิริตอนนี้ก็ไม่มีความเกรงกลัวต่อผู้ชายตรงหน้าอีกต่อไปแล้ว เธอมองผู้จัดการคาสิโนด้วยสายตาที่เคียดแค้นก่อนที่เธอจะทำในสิ่งที่เขาไม่คาดคิด น้ำลายที่ผสมกับเลือดถูกพ่นออกมาจากริมฝีปากบาง ไปโดนเข้าที่ใบหน้าของชายฉกรรจ์ก่อนที่เธอจะเหยียดยิ้มอย่างสะใจ แก ผู้จัดการคาสิโนโกรธจนหน้าแดงกรำเมื่อถูกลูกหนี้สาวถุยน้ำลายใส่หน้า แถมเธอยังมองเขาด้วยสายตาที่ไม่เกรงกลัวอีกต่างหาก แก แกทำตัวของแกเองนะ ผู้จัดการคาสิโนพูดแค่นั้น ก่อนที่เขาจะคว้าผ้าขนหนูขึ้นมาพันเอวสอบอย่างลวกๆด้วยความเร่งรีบ สายตาที่เขามองไปยังสิริมันมีแต่ความโกรธแค้น เพราะเขาไม่เคยมีผู้หญิงคนไหนกล้าทำแบบนี้กับเขามาก่อน แล้วแก แล้วแกจะทำอะไรฉัน สิริถามคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าด้วยน้ำเสียงที่เริ่มสั่น ความกลัวเริ่มประดังเข้ามาเมื่อเห็นสายตาที่เอาจริงเอาจังของอีกฝ่าย ก็ฉันจะทำให้แกได้รับรู้ว่าตกนรกทั้งเป็นมันเป็นยังไงล่ะ เสียงกรีดร้องของสิริดังขึ้นเมื่อผู้จัดการคาสิโนจิกเข้าที่ผมของเธอ ก่อนที่เขาจะออกแรงดึงแล้วลากร่างของเธอลงจากโซฟาแล้วเดินไปที่หน้าประตูแล้วเปิดออกไป ประตูที่เปิดออกด้วยอารมณ์โทสะทำให้กาดที่ยืนคุ้มกันอยู่ชั้นนี้ถึงกับหันมามองด้วยความพร้อมเพรียงกันก่อนที่พวกเขาจะเห็นร่างเปลือยเปล่าของหญิงสาวผู้หนึ่งกำลังถูกเจ้านายของเขาลากไปกับพื้นอย่างไม่ใยดีร่างเปลือยเปล่าของสิริถูกเหวี่ยงลงบนพื้นด้วยความรุนแรงจนเธอจุกและเจ็บไปทั้งตัวเธอเงยหน้าขึ้นมามองชายที่ยืนอยู่ตรงหน้าของเธอด้วยความรู้สึกหลากหลายทั้งโกรธทั้งกลัวในเวลาเดียวกันแกมันไม่ใช่ลูกผู้ชายทำร้ายแม้กระทั่งผู้หญิงสิริด่าทออีกฝ่ายด้วยคำพูดที่เจ็บแสบความเป็นผู้ชายของฉันฉันเลือกใช้กับผู้หญิงว่ะแต่โทษทีที่ไม่ใช่กับแกผู้จัดการคาสิโนพูดอย่างไม่ใยดีก่อนที่เขาจะคว้าตัวของเธอเอาไว้แล้วจับเธอเหวี่ยงลงบนเตียงและเขาก็เอากุญแจมือที่วางอยู่บนโต๊ะข้างๆมาล็อกที่ข้อมือของเธอเอาไว้ส่วนอีกฝั่งก็นำไปล็อกไว้กับหัวเตียงอย่างหนาแน่นแกจะทำอะไรฉันสิริถามอีกฝ่ายด้วยความตื่นกลัวเมื่อเห็นรอยยิ้มของอีกฝ่ายก่อนที่เธอมองไปรอบๆห้องแห่งนี้สายตาของเธอมองไปประทะกับสิ่งของบางอย่างนั่นมัน ราวกับเสียงกระซิบที่ดังมาจากริมฝีปากบางเมื่อเธอได้เห็นสิ่งของที่อยู่ตรงหน้าคุณชอบมันไม่ใช่เหรอที่รักเสียงแหบพร่าที่กระซิบเบาๆที่ข้างหูของเธอทำเอาเธอสะดุ้งงันก่อนที่เธอจะสัมผัสได้ถึงความเปียกชื้นบนใบหน้า ไม่ ไม่ ฉันไม่ชอบปล่อยปล่อยฉันเดี๋ยวนี้นะเหมือนได้สติเธอพยายามดิ้นรนหนีจากพันธนาการที่ถูกอีกฝ่ายตรึงเอาไว้ความหวาดกลัวค่อยๆกัดกินหัวใจของเธอ ไม่เอาไม่พูดแบบนี้สิครับเรามาต่อจากเมื่อกี้กันดีกว่าเนาะ น้ำเสียงคล้ายกับคนโรคจิตถูกพ่นออกมาจากปากของผู้จัดการคาสิโนก่อนที่เขาจะค่อยๆลุกขึ้นยืนแล้วปลดผ้าขนหนูสีขาวที่พันเอวสอบของเขาออกอย่างช้าๆก่อนที่เขาจะย่างกายไปที่ปลายเตียงที่มีเทียนเล่มใหญ่โซ่แส้กุญแจมือและอุปกรณ์ต่างๆที่วางอยู่ก่อนที่เขาจะหยิบเทียนสีแดงเล่มหนึ่งที่มีขนาดใหญ่กับลีโดสีดำขนาดเท่าเทียมกับเขาขึ้นมาถือเอาไว้วันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับที่รักเสียงกรีดร้องของหญิงสาวที่ดังขึ้นเมื่อฝ่ายชายเอาน้ำตาเทียนหยดลงบนผิวหนังของเธออย่างช้าๆความร้อนจากน้ำตาเทียนหยดแล้วหยดเล่าที่หยดลงบนผิวหนังมันทำให้เธอเจ็บและแสบร้อนไปทั่วทั้งร่างกายเสียงขอร้องอ้อนวอนขอความเห็นใจดังออกมาจากปากของเธออย่างไม่ขาดสายแต่เหมือนมันจะเปล่าประโยชน์เมื่ออีกฝ่ายไม่ยอมปล่อยเธอไปและดูเหมือนว่าเขาจะสนุกกับสิ่งที่เขากำลังทำเสียงกรีดร้องของเธอดังขึ้นอีกครั้งเมื่อลิโด เข้าไปในช่องทางกายของเธอ โดยที่เธอยังไม่ทันตั้งตัว น้ำตาแห่งความเจ็บปวดไหลออกมาจากดวงตาคู่สวย ความเจ็บปวดที่อีกฝ่ายมอบให้ มันทำให้เธออยากจะตายไปให้พ้นๆเธอคงคิดผิดจริงๆ ที่ไปท้าทายอำนาจมืดของอีกฝ่าย จนทำให้ตัวของเธอเองตกอยู่ในสภาพอย่างนี้ จบตอนที่ 30 คิดผิด
ในนิยายเสียงเรื่องแค้นร้ายยัยโรคจิต อย่าลืมกดติดตามและโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ส้มฉุนขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ